อ่ะคุณอามาจ้ามาจ้ามาต่อกันนะแล้วก็ดูซิว่านางจะได้อะไรนั้นมาไหมผลอะไรสักหนึ่งอย่างผลกำไรผลอะไรสักหนึ่งอย่างนะทุกคนก็รอดูก็คิดว่าก็น่าจะได้มาแหละแสดงว่าอะไรพระเอกก็จะได้ up level เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถ้า up level เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็แสดงว่าอะไรก็จะต้องมีการแข่งขันสอบเข้าประจำ5สำนักอะไรนั้นอย่างรวดเร็วเนื้อป้าเธอแล้วก็น่าจะมีการแบบเปิดศึกเขาเรียกอะไร แบบแข่งกันอะแบบสำนัก1 2 3 4มาแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อนะอารมณ์นั้นพี่สาวเพราะมันก็จะมีนอกจากศึกสำนักแล้วที่คอมเมนต์กันแล้วก็คืออะไรแต่ละตระกูลความแค้นแต่ละตระกูลมันก็จะมีความแบบอีนี่ไม่ชอบอีนั่นอีนั่นไม่ชอบอีนี่อยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าเขาน่าจะพยายามที่จะ up level พระเอกขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะมันน่าจะมีการสู้กันเยอะๆเนื้อปะประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะก็เอาเป็นว่าไปดูกันต่อแล้วกันว่าพระเอกจะสามารถได้มาหรือเปล่านะทุกคน ตามนั้นไปหากับศึกจักรพรรดิสวรรค์ EP ที่7ค่ะ
เชื่อฉัน Reaction ฉันตั้งใจมาก Reaction RmonS
ศึกจักรพรรดิสวรรค์
หวันหวันหวัน จึกพัดหวัน
ความเดิมตอนที่แล้ว
ส่งวิญญาณทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้
มาเดี๋ยวนี้
คนเยอะขนาดนี้รังแกศิษย์สองคนไม่กลัวคนหัวเราะเยาะหรือ
รายงานหน่วยติดตามถูกสวยถูฆ่าตายอีกแล้ว
สนใจร่วมมือกับข้าหรือไม่
ผลหยกวิญญาณที่สุขงั้นเหรอ มุกทลายจิตทำให้ราชาวานอนน้ำแข็งเจ็บหนักแต่ไม่สามารถฆ่ามันได้ไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีวานอนตัวอื่นอีก
เจ้าแค่ทำให้ราชาวานอนเจ็บหนักก็พอที่เหลือให้ข้าจัดการเอง
ตอนที่7บทลมพัดณเป่ยหลิง
เจ้าสุนัขเสวถูเจ้านี้ไม่รอดหรอก
ฮะ
อ๋อตรงข้างแก้มนึกว่างูไม่ใช่งูนะ
ตามข้ามานานเพียงนี้
เป็นลาย ลายเฉย
ไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอ สถานที่นี้ไม่เลว พวกเจ้าพักผ่อนอยู่ที่นี่เถอะ เสถู เรารายงานตำแหน่งเจ้าให้กับท่านสามแล้ว ยอมไปจับเสียดีๆ อุ๊ยตายพูดเช่นนี้ ข้าต้องรีบเสียแล้ว นี่เจ้าอย่าทำบ้าๆนะ
ทำอะไรอ่ะ
เย้
แปลงร่างเหรอ
สู้ตาย เย้ เฮ้ย
เรียบ
สมควรตาย ต้องหาวิธีสลัดพวกมันทิ้ง <laughs> ต่อให้คนอาณาจักรหลิวจะเกิดปีจอทั้งหมด ข้าก็จะจูงจมูกสุนัขเดินเอง ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากหุบเขาหิมะ รีบไปเอาผลหยกวิญญาณมาดีกว่า
ตอนนี้ก็ไปเอาผลหยก
จะได้รักษาบาดแผลบ้านี่ แล้วโบยบินไปให้ไกล
โอเค แล้วก็ต้องไปเจอกับเยมูเนาะ
ราชาวานรวิญญาณน้ำแข็งเลย
อสูรวิญญาณระดับกลาง
คิดไม่ถึงมุกนิทราใช้กับมันไม่ได้ผล กลับทำให้มันหงุดหงิดยิ่งขึ้น
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ถอยกันเถอะถ้าถูกพวกมันพบเข้าคงไม่มีใครหนีพ้น
มู่เฉินเจ้าคิดอย่างไร
ก็โดดไปเอามาไม่ได้หรอ แบบไม่ต้องสู้กับเยวานอนอ่ะ
พวกเจ้าจะยอมแพ้ง่ายๆหรือ
แน่นอนว่าไม่ยอมไปถึงภูเขาสมบัติแต่กลับมามือเปล่าเหรอ
รายงานพบเครื่องหมายการติดตามโจรสุนัขนั่นหลบหนีไปที่ส่วนลึกของที่ราบเป่ยหลิง
ส่วนลึกของที่ราบเป่ยหลิง
ที่นั่นมีอสูรวิญญาณระดับสูงระดับวิญญาณเทพ เข้าไปแล้วเรียกว่าเฉียดตายก็ได้
เฮ้ย
สเวทูนี่เจ้าเล่ห์จริงๆเขานึกว่าเข้าส่วนลึกของที่ราบเป่ยหลิงเราจะรู้ว่ายากและถอยงั้นเลย
ถูกต้อง ต่อให้โจรสุนัขนั่นซ่อนตัวในถ้ำอสูรวิญญาณระดับสูงเราก็จะลากตัวเขาออกมา ตามไป
ขอรับ ฮึยะ ฮึชิบอาชิบ
จะเอาผลหยกวิญญาณจากมือทุกคนมาได้ต้องแบ่งหน้าที่กัน เหลยอินหลินจงโม่หลิง ล่อมันออกไปจากใต้ต้นผลหยกวิญญาณข้าจะใช้มุกทลายจิตจัดการมัน พี่เซนเอ๋อซ่อนตัวให้ดีเมื่อสบโอกาสรีบไปเด็ดผลหยกวิญญาณ ต้องทำให้เร็วที่สุด
เป็นแผนที่ดี
หากสถานการณ์ไม่ดีก็รีบถอย
ฉลาดมาก
มุกทลายจิต ถือว่าโยนทิ้งไป
โอเค
ลงมือ
ถือว่าโยนทิ้งเลยเหรอ เอาไป
ลินจงถ่วงมันไว้โม่ลิงอ้อมขึ้นไป
มัดอัศนี
เออ
จะซื่อบื้อมองตรงไหนนะ มีดวัชระสังหาร
เออ
เจ็บไหมจะซื่อบื้อมาจากพวกข้าสิ
เยลิงนี่ฉลาดอีกเนาะ ไม่ไป
เจ้าหมอนี่ที่ไม่ถึงจะซื่อบื้อปานนั้น ดูท่าตีให้ตายก็ไม่ขยับ พี่เซนเอ๋อซ่อนตัวแล้วอ้อมขึ้นไป
เหมือนจะล่อออกมาไม่ได้ลุยพร้อมกันทลายการป้องกันของมัน
เดี๋ยวอีเสวถูเนี่ยเข้ามาพอดีเนี่ยเราก็โดนแย่งไปเนี่ย
รีบหลบไป
ปื้มเหรอ ปื้ม เอาขึ้นไปเอาดีแม่สูนะ
สำเร็จแล้ว
อย่าเพิ่งดีใจไปจับตาดูไว้ พี่เซนเอ๋อ
เดี๋ยวตื่นแน่อ้าวนั่นไง
แบบนี้ก็ยังทนได้
เธอรีบปีนขึ้นไปเลย เอาอย่าข้างนอกก็ตื่นแล้ว เอาแล้วไงอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว
แย่แล้วพวกมันจะฟื้นแล้วเจ้ารีบไปบอกหัวหน้าให้ถอยไป
กลิ่นอายของเจ้าหมอนี่น่าจะถึงจุดสูงสุดอสูรวิญญาณขั้นกลาง
เมื่อกี้ผลหยกวิญญาณไม่น้อยความสามารถนี้เทียบกับช่วงปลายผู้แข็งแกร่งระดับจักรวิญญาณ
ไม่ว่าอย่างไรมันก็ได้รับบาดเจ็บเราพยายามอีกครั้งถ่วงเวลาให้พี่เซียนเอ๋อหน่อย
เฮ้ย
เนี่ยจังหวะนี้เยเซียนเอ๋อก็ขึ้นไปดิเนี่ย ให้ขึ้นไปได้เนี่ยมันอยู่สูงมันไม่โดนหรอกเนี่ย
พี่เซียนเอ๋อ
เธอยืนปั้นจ้ำปั้นเสยอยู่ในอีหอย
นี่เจ้าลิงทึ่มทางนี้
เฮ้ย
โอ้โห ไว้เอาแล้ว เธอก็เดินช้าเหลือเกิน เอาเนี่ยจังหวะนี้เธอขึ้นไปเลยยายเซียน โอ้ยเอาละเอาละ
เย้ย
โอ้ เออ
มาสิมาไล่ข้า
เนี่ยขึ้นไปดิหล่อน
ข้าต้องรีบแล้ว
เออ ลีลา อ๋อได้แล้ว
ได้มาแล้วมู่เฉินได้มาแล้ว
มีลูกเดียวปะ มีลูกเดียวอ๋อมีอยู่ข้างในอีกหลายอันเหรอ ได้มาแล้วแทนที่เธอจะ
พี่เซนเอ๋อรีบวิ่ง
เจ้าสัตว์ร้ายหยุดเดี๋ยวนี้
บ้าปะเจ้าสัตว์ร้ายหยุดเดี๋ยวนี้ว่ะสั้นเยเซียนเอ๋อ เจ้าสัตว์ร้ายหยุดเดี๋ยวนี้ อยู่ดีๆนะเจ้าสัตว์ร้ายอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะจ๊ะ อู้อย่าเข้ามาจ้า คงจะหยุดหรอก แล้วหล่อนเดินยืนเสลอเสนอหน้าอะไรอยู่ตรงนั้นข้าจัดการเองอ่ะดู ข้าจัดการเองเอา กู คือหลบได้ไม่หลบด้วยนะเยเซียนเอ๋อเป็นไรอ่ะ กูจะบ้า
วิชามหาเจดีย์
เป็นไง แอนิเมชันก็หยุมหัวค่ะ
หัวหน้าวานรวิญญาณน้ำแข็งด้านนอกถูกปลุกแล้วรีบไปเถอะไม่เช่นนั้นจะไม่ทันแล้ว
มู่เฉินรีบถอย
ไปดี
มีราชาวานอนอยู่เราหนีไม่รอดหรอก สิ่งนี้ราชาวานอนให้ความสำคัญที่สุดข้าจะล่อมันพวกเจ้ารีบไป
เธอก็กินไปเลยนะเม็ดนึงเอา
ข้าเอง พวกเจ้าไปเถอะ
มันอันตรายเกินไป
เฮ้ย ทุกคน ดูนี่สิ อยากได้ไหม ตามมาสิ
มู่เฉิน
เหลยอินพาพี่เซียนเอ๋อกับศิษย์พี่โม่หลิงหนีไป ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ปล่อยเจ้า
รีบไป
เยเซียนเอ๋อเป็นไรอ่ะ
มู่เฉิน
คุณจะบ้า ลีลาเยเซียนเอ๋อลีลา
เร็วถอยกลับไป
ลีลามันเป็นอย่างนั้นไป ตอนนี้ก็เลียเก่งเหลือเกิน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอแอบกินระหว่างวิ่งสักเม็ดได้ไหมไม่ได้มันต้องซึมซับใช่ไหมมันต้องแบบนั่งสมาธิ
เห็นทีมันแย่งผลหยกวิญญาณไม่ได้คงไม่เลิกลา ต้องหาวิธีสลัดมันทิ้ง
เธอแอบกินได้ไหม
ด้านหน้าคือส่วนลึกที่ราบเปยหลิง น่าจะมีทัดเทียมอสูรระดับสูงของราชาวานร ดูเหมือนจะ เข้าเขตอสูรวิญญาณระดับสูงบางจำพวก น่าจะเป็นถ้ำอสูรวิญญาณระดับสูงเข้าไปก่อน
เข้าไปก่อนเก๋ๆ เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปด้วย
ทำไมเงียบอย่างนี้
ทำงูไหม
ดูอาการกลัวของสัตว์ร้ายนี่ ระดับขั้นอสูรวิญญาณในถ้ำนี้ต้องสูงมาก
แล้วก็จบละมันจะได้ไงล่ะพี่สาวมันจะจบอย่างนี้ได้ไงล่ะต้องได้ละปะก็ต้องได้แล้วข้างในสัตว์วิญญาณนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะงูไหมน่าจะงูหรือจะอะไรหรือเปล่าใช่ไหมมันก็ดึกดื่นละให้โอกาสตัวเองไหมล่ะให้โอกาสตัวเองได้อยู่นะลองให้โอกาสตัวเองดูพี่สาวคือในปี 2026 แล้วเนอะปะอย่าปิดกั้นตัวเองจริงอย่าปิดกั้นหัวใจตัวเองหัวใจตัวเองเรียกร้องอะไรเราต้องสนองค่ะพี่สาวไม่มีใครที่จะมาอยู่ข้างเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นคือถ้าเราอยากที่จะ happy มีความสุขเราต้องไปดูต่อ <laughs> อีกสักหนึ่งพี่สาวอีกสักหนึ่งเพราะอยากรู้ไม่ใช่อะไรว่าพระเอกจะได้ไปไหมได้ไปแล้วแบบพระเอกสามารถที่จะควบคุมอะไรนะเยเซินหลัวนั่นได้หรือเปล่านะฮะทุกคนโอเคไหมตามนั้นจะอาว่าไปดูอีกหนึ่งพี่เดี๋ยวมาเมาส์กันจ้ะ